สิบดอก
ได้ครับผม
สิบดอกเราต้องแตกกี่อันอ่ะ
สิบดอกเท่าไหร่
กี่อันก็ได้ครับผมร้อยห้าสิบพี่
ไม่ไม่ถ้าสิบดอกอะพี่อยากได้ตัวนั้นพี่ต้องทำไงอ่ะต้องเล็กต้องต้องปาให้แตก
สะสมเรื่อยๆได้เลยครับ
อ๋อ ก็คือว่า เราเราต้องเราต้องซื้อไปเรื่อยๆแล้วก็ปาให้มันได้สิบสิบแตกสิบลูกอะถึงจะได้นั่นน่ะ
ใช่ครับผม
อ่าถ้าถ้าตีง่ายๆนะลูก สามดอกห้าสิบ
สามดอกได้อันเล็กนี้ใช่ไหม
สามดอกห้าสิบถ้าหกดอกมันก็ร้อยหนึ่งถ้าเก้าดอกมันก็ร้อยห้าสิบ
แต่เขาให้สิบ
ไม่ผมถามดอกหนึ่งเลย
ก็คือพูดง่ายๆสองร้อยอะสอถ้าเกิดสองร้อยสี่ครั้งเราจะได้ดอกลูกดอกสิบสองดอกสิบสองดอกเราต้องปาให้พลาดแค่สองดอก
ใช่
ลงทุนสองร้อยอะถึงจะได้ตัวใหญ่
ดิฉันว่ามันเริ่มจะเป็นการลงทุนที่ไม่ค่อยคุ้ม
<laughs> ยังไงนะไปดิ
ได้ครับ ได้พี่
ลูกสาวว่าดิฉันเริ่มคิดว่าเป็นการ <laughs>
การลงทุนนี้คือไม่คุ้มต่อ return เลย
เออ
นะคะแล้วเพราะฉะนั้นขอสามดอกพอสามดอกได้นี้หมีภูอาจจะได้หมีภูเดี๋ยวไปแจกคนในไลฟ์ผู้โชคดี
เออ เอออะมาสามดอกเอาหมีภูแล้วกันนะฮะ พี่กี้ ไปบล็อกคนนี้ให้ด้วยบล็อกคอมเมนต์ให้ด้วยไปอ่าน นี่
สามดอกห้าสิบ ดิฉันว่าแค้นไปสามดอกเนี่ยมันเยอะ ทุกคนค่ะโอนไม่ได้ตอนนี้ต้องเอากระเป๋ามาแทน โอนไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
วางรถนะครับ
ขอบคุณนะคะ อ่ะ ฝากไว้ก่อนร้อยหนึ่ง
หามีฝากไว้ด้วยหรอ เมื่อกี้ยังบอกว่าลง
เผื่อเปลี่ยนใจ
เอากระเป๋ามา เดี๋ยวมันจะถ่วงแบบถ่วงน้ำหนักเกินไป
พร้อม
พร้อมค่ะหนูเอาแป้นไหนคะลูก
เอาเป็นนี้เป็นนี้สีเหลืองสีเหลืองสีน้ำโชค
สีเหลืองนะคะ สีเหลืองคือสีนำโชคของเราอุ้ยทำไมไม่มีแป้นสีส้มหรอ
สามช่องนี้ใช่ไหม นั่นไงจริงๆเราอยากเลย
<laughs> อะไรนะ
เรารอดูพรุ่งนี้ก่อน ทุกคนค่ะ
<laughs>
นักปลามือฉมัง
เอออะ ว้าย ทำไมมันกระเด้งขึ้นขนาดนั้นล่ะ เอาใหม่ทุกคน มันไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้ทำไมอ่ะ
เออทำไมมันแข็งขนาดนั้นล่ะ
มันไม่แหลมหรือเปล่า
มันไม่แหลมหรือเปล่า พี่เรามันกระเด็นโดนหน้านะพี่ เนี่ยมันไม่แตกเลยอ่ะ มันแปลกๆละ
คุณตำรวจคะ
เออ
ไอ้นี่มันแหกดุมแล้วมันไม่แตกเนี่ย
งงมากแล้วทำไมมันไม่แตกอ่ะ
อ่าเราไปเราไปที่อื่นต่อเราไปที่อื่นต่อ
อ่ะแล้วที่ฝากไว้อ่ะ
อ๋อคืนห้าสิบบาท คืนร้อยหนึ่งได้ไหม
อุ้ยแต่มันมันทำไมกระเด้งออกมาขนาดนั้นน่ะ แต่มันกระเด็นกระเด้งแรงมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ
อ่า เขาทิมให้ดู
หรือว่ามันจะไม่ใช่ทางของเราวะแก
ไม่เราคือนักปามือฉมังแม่ปีที่แล้วเราได้
จำได้
ดิฉันว่า
แต่เมื่อกี้เราโดนปะปะเลยนะโดนปะโดนหนักมากเลยนะ
ดิฉันว่าแถบเนี้ยที่ไม่มีคนเล่นอ่ะเขารู้กัน
เอาหรอ แล้วเราไม่รู้หรอเราตกเป็นเหยื่อของการตลาดหรอ
อย่าใครอย่าอัดคลิปนั้นไปลงนะ
<laughs> แม่ไม่กระเด้งออกมานะ
ได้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 เอาเข้ามาเร็วสาวๆเร็ว ขายบัตรหนึ่งรอบหนึ่งรอรอรอ สามใบห้าสิบบาทนะคะ สิบสองใบหนึ่งร้อยบาทเชิญนั่งได้เลยค่ะสิบสองใบ
อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปแล้วเราจะวนซ้าย
เฮ้ยปืนเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
มานั่งเลยนั่งเลย
หรือ
หรือยังไงดีคะ
จับฉลากเหรอ
แจกอยู่นะอ้าวตองสองได้แล้วรางวัลใหญ่นี่ครับ ยังแจกอยู่นะยังแจกอยู่นะ
โยนอันนี้ดีกว่า
ได้ไหมครับ
เอออันนี้น่าอันนี้อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ
ทันทันหนูทันทันค่อยๆวิ่งเดี๋ยวล้มค่อยๆวิ่งมา
บาทค่ะได้ตัวใหญ่เลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอารับหน่อยรับน้องหน่อยแล้วรับน้องหน่อยแล้ว
ปลาให้ตกเหรอ
ปลาให้ตกแต่ว่าท่อห้ามตก
อ๋อให้แค่ข้างบนตก
ได้ข้างล่างห้ามตก
หนึ่งลูกหกสิบบาท
จะได้ตัวใหญ่เลย
มันต้องปาเร็วสำหรับพี่นะ
ครับเอ้า
หนึ่งลูกเรามีโอกาส
ไปไหนมาไปไหนเนี่ย
มันต้องปาแรงได้ไหม
ปลาข้างบนข้างบน
ไปเอาตังมา
ข้างบนตกพี่ท่อไม่
นั่นแหละแต่เทคนิคก็คือต้องไงต้อง
ดูก่อนได้ดูก่อน
ลองดูแล้ว
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ปลาข้างบน
อ๋อ
ก็คือห้ามท่อเหลืองฮะ
อย่างนี้ได้เลยหนึ่ง
ใช่
อ๋อโอเค
ตัว
ลูกเดียวได้ตัวใหญ่ค่ะ
หนึ่งลูกหกสิบ
อ่ะทำให้ดูหน่อยทำให้ดูอีกหน่อย
สองลูกร้อยได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
เออ
ลูกร้อยจ้า
อ่ะซ้อมซ้อมให้ดูหน่อยค่ะ
ปลาอย่างนี้นะคะ เอาไม่โดน
เขาปลาเสยว่ะ
พ่อห้ามตก
ใช่ค่ะ
โอเค
เขาปลาเสยว่ะวี่
ปลาหัวมันหัว
แล้วหนึ่ง
ปลาเสย
อะไรคะอะไรคะ
ลูกเราได้ตัวไหนนะคะ
ได้ตัวใหญ่เลย
ว้าย
พนักงานพี่ปุ๊กครับแจกรางวัลลูกค้าหน่อยครับ
แก
ลองนะคะ
พี่ปุ๊กครับ
ปลาเสยปลาเสยวีนาครับ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ของพี่อะไรไม่รู้
นึกชื่อเขาไม่ออกแต่จำหน้าเขาได้
ถูกชะตาตัวนี้
หม้อเขียวหม้อเขียว
อย่าปลาท่อค่ะ ห้ามปลาท่อยืนใกล้ๆค่ะ
หนูต้องปลาเสยขึ้นน่ะโอ้
นะคะมันเติมครบยังสิบสองใบตรงนี้
ย ซ้อมซ้อมมาซ้อม
เอื้อมเอื้อมไปให้สุดแขนเลยค่ะเป็นผมเส้นเดียวไว้ผมสองเส้นปลาสูงๆค่ะอย่างนี้
ครบยังครบยังนับก่อนนับก่อน
ปลาตรงผมมันเหรอ
ใช่ปลาสูง
พร้อมแล้วเรียบร้อยแล้วไปเลยค่ะหมายเลขแรก
ปลาตรงผมเส้นเดียวสุดสุดซอยเลยอ่ะแล้วปลา
เอาเลยเอาเลย
ลงมาได้หมายเลขยี่
เอื้อมเลยแล้วปลา
ว้าย
ห้ามผลักให้ปลาถ้าผลักแล้วมันไม่เด้ง
เบอร์ยี่สิบสามนะคะหมายเลขยี่สิบสามเบอร์แรกแล้วไปแบบช้าๆเลย
ปลาให้มันอย่างเงี้ยปลาปลา เออเนี่ย
ว้าย
ได้ปะ
ไม่ได้ปลาหมดแล้ว
อันนี้เขาเป็นการซ้อม
แต่ว่า
สอนอันนี้คือสอน
ถ้าจ่ายเพิ่มอีกร้อยหนึ่งแสดงว่าได้นะเพราะว่าปาสองรอบเมื่อกี้
ยี่สิบสามไปต่อนะคะที่เบอร์
อ่ะ
ต้องจ่ายเงินก่อนเล่น
สอง
เมื่อกี้จ่ายไปแล้วร้อยหนึ่ง
ก็ปลาไปแล้ว
อยากเล่นอีกร้อยหนึ่งอ่ะ
อันนี้ให้สามลูกร้อยแล้วแถม
สามลูกร้อยว่ะ
เบอร์สองค่ะไปช้าๆค่ะเสร็จแล้วหมายเลขต่อมาค่ะเบอร์สิบเอ็ด
โอ้ ย
แพ้ไม่ได้ค่ะ
ล่าสุดสามลูกร้อยแล้วพวกเธอ
สิบเอ็ดค่ะวางได้เลยค่ะใส่ได้เลย
มันจะยากสักแค่ไหน
เออมันจะยากแค่
อ้าย
ยากตรงปลาไม่โดนนี่แหละค่ะ
วางแล้ว
อ้า
ที่หมายเลขยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบสี่ค่ะใส่ได้เลย
อ่ะทุกคน ลูกสุดท้ายนะคะ
อาแถมให้
และยี่สิบสี่
แถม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 ได้
ถ้าทำได้ให้ตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยใช้เนี่ยให้ตัวหนึ่งตัว
หลังเดียว เบอร์หนึ่ง
ถ้าทำได้
เอาไปได้นะพี่
อ้าว
แถมแถม
อ้าวแน่แน
คนดูลุ้นมาก
่เสียวแล้วเหรอเบอร์หนึ่ง
ปลาหัวดิอย่าไปปลาปลาอย่างเงี้ยปลาออกแรงเงี้ยปลา
เบอร์หนึ่งเออได้ได้ได้ถ้ามันมาได้เลยล่ะเออ
ปันแรงๆปะ
เอาสีอะไรดีอ่ะ
สองคนสิบแปดหนึ่ง
เอาเป็ดไหมเป็ด
ได้
ยี่สิบสาม
ไหม
หมด
สอง
มีเป็ดนะเป็ดอย่างเงี้ย
เบอร์สองยี่สิบสาม
เป็ดแบบเนี้ย
อุ้ยเหรอ
ไป
ใช่แต่มันจะเป็นละ
ไปเอาตัวเล็กมาคนละตัวเลยนะขอบคุณขอบคุณมากนะเออไปเอาตัวเล็กมา
ไซส์เนี้ยเอาเป็ดเป็ดก็มี เอาเป็ดเปล่า
เอาเอาเอานี้แหละเอาสีน้ำตาลนี่แหละ
คนละตัวพี่ช่วยกันนะคะรอบใหม่เชิญนั่งค่ะ
ลาบูบูเหรอคะ
สามใบห้าสิบสิบสองใบร้อยเชิญ
ลาบูบู
เฮ้ยอันนี้มัน
นั่งไปต่อได้เลยนะคะรอบใหม่แล้ว
เจ็บตามา
ลิขสิทธิ์ไป
ไม่รู้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้ หมดไปสองร้อย
สองร้อยได้มาตัวขอบคุณนะคะ
ปลาไม่โดนก็หลายลูกแล้วพี่
พี่เอาความจริงมาพูดสิ
คนเราต้องมีการฝึกฝนถึงจะ
ใช่
เอ
ชนะ
อ
ปีหน้ามาเล่นอีกนะคะ จะได้ได้ตัว
อ่ะ
รอบใหม่เชิญได้เลยครับสามใบ
ใหญ่
ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราจะได้มาหากใครที่กำลังท้อแท้ให้มองมาที่
ห้าสิบบาท เดี๋ยวเราจะได้
ที่วีนา
หนึ่งร้อยบาท ให้สิบสองใบกันหนึ่งร้อยบาทให้สิบสองใบ
ปะ
อ่ะเชิญเลยเชิญเลยมาเร็วรอบใหม่เร็วรอบใหม่
เราปิดคลิปมา
เดี๋ยวป๊อปเปลี่ยนใบสแกนหน่อย
เราเราปิดคลิปแล้วก็ออกไปทางนู้นเลยไหม
มันไม่มันเด้งเด้ง
ปิดคลิปเลยไหม
ใช่เดี๋ยวนี่ก็ได้แล้วก็ออก
เอาปิดคลิปเลย
เอามาปิดคลิปตรงไหนดี
มาปิดคลิปเลยปิด
ที่ตรงนี้
ปิดคลิปตรงไหนดี
เขามีบ้านบอลให้เราเล่นด้วยนะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราปิดคลิปกันนะคะ
บ้านบอลน่ารัก
เสียงเนี่ยนะ
ขออนุญาตปิดหน้าตุ๊กตานะคะฉันกลัวโดน
ใช้บริการได้เลยนะสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะวันนี้
ได้
เนี่ย น้องหมาน่ารักมาก
นะ
ทุกคนค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะ งานเกษตรแฟร์วันสุดท้าย วันนี้พี่นาได้ตุ๊กตาด้วยหนึ่งตัวนี่ใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงไปตามดูที่คลิปนะหรือว่าในไลฟ์บ๊ายบายนะเจอกันใหม่เกษตรแฟร์ปีหน้าค่ะ
เย้ เออ ก็ปิดคลิปแล้วก็คือเราก็ไปกระโดดบ้านบอลทีเนี้ยเป็นตัวของตัวเอง
ไปปะล่ะ
<laughs>
เอฟ ซี ว่าอยากดูต่ออยากดูต่ออย่าเพิ่งไป
มันเที่ยงคืนแล้วนะแม่พรุ่งนี้น้องต้องตื่นตีสี่เพราะว่าเอามาแต่งหน้าตีห้า
พี่จ๋า หยิบบัตรได้เลย
เราเดินกลับทางเดิมหรือวนทางนี้อะ
หยิบบัตรออกมาได้เลยนะคะหยิบให้ครบหยิบให้ครบสิบสองใบ
วนดีกว่าเธอ
ปะ ปะ ลงไลฟ์ไหมทุกคนอยากให้ลงไลฟ์หรือยัง สองพันตลอดเลยนะ
ไหวเสียวไว้ คนชอบนะ
รอบนี้สิบสองใบ
ไม่ลงใช่ไหมคะ
จ้า
บ้านบอลว่ะ
คุณแม่
ยังไงคะ
น้ำที่ซื้อมาทั้งหมดสิ่งที่ไม่ได้ซื้อคือน้ำเปล่า
ถูก
ตอนนี้คอเหนียวมาก
เออกินน้ำเปล่าไหมล่ะ
<laughs>
ลองรถนะคะ
เมื่อกี้พี่เอาน้ำไป